สวัสดีนะครับน้องๆนิสิตชาวเกษตรศาสตร์สุพรรณบุรีนะฮะหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยว รายวิชานี้ก็คือท่านอาจารย์ภาคภูมิเป็นผู้สอนนะครับในส่วนแรกนี้ที่พี่จะแนะนำสำหรับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับบัญชีโรงแรมก็คือเราควรที่จะมารู้จักในเรื่องของ คำศัพท์ที่เราอาจจะต้องไปบันทึกบัญชีในสมุดรายวัน หรือเรียกว่า General Journal ก็ได้นะครับสมุดรายวันทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็เราก็ต้องเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันเพราะเมื่อก่อนเราอาจจะเคยบันทึกเดบิตเงินสดเครดิต ลูกหนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ตอนนี้เราจะบันทึกเป็นภาษาไทยไม่ได้แล้วนะครับเราเรียนบัญชีโรงแรมสาเหตุที่ทำไมบัญชีโรงแรมถึงจะต้องบันทึกบัญชีเป็นภาษาอังกฤษก็เพราะว่าโรงแรมส่วนใหญ่ในเมืองไทยของเราเป็น chain ดังระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Sheraton Marriott อะไรต่างๆมากมายเป็นโรงแรมเครือลำดับโลกและเรามีการซื้อแฟรนไชส์เข้ามาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราต้องเสนอเราต้องสรุปผลการดำเนินงานของเราส่งให้กับทาง owner ใหญ่รับรู้ก็คือทางที่อยู่ประเทศนอกรับรู้แล้วถ้าเราสรุปเป็นภาษาไทยเนี่ย มันก็จะไม่ได้เขาก็จะแปลอะไรไม่ออกเราก็ต้องสรุปเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นนี่ถึงบอกว่าความเป็น international ของ accounting hotel เนี่ย hotel accounting เนี่ยก็คือการที่เราได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษ ซึ่งจำเป็นครับเราจะต้องไปวิเคราะห์โจทย์ในของอาจารย์ภาคภูมิในวิชาอาจารย์ภาคภูมินี้นะว่าเป็นตัวที่หินที่สุดซึ่งเราพลิกไปพลิกมา แต่ถ้าเราเรียนรู้หมดเนี่ยไม่ว่าจะพลิกแค่ไหนมันก็ไม่เผ็ดสำหรับเราหรอกเราก็สามารถทำได้จริงป่ะนะ3ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้พี่จะขอพูดถึง2ตัวนี้ก่อน2ตัวนี้เนี่ยก็คือ เงินสดที่ฝากอยู่ในแบงค์นะครับก็คือ cash in checking account คือเงินฝากกระแสรายวัน cash in saving account คือ เงินฝากออมทรัพย์นะครับแต่ส่วนใหญ่เวลาเราจะบันทึกในบัญชีทั่วไปเราก็จะ debit cash ตัวเดียวเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ petty cash petty cash แปลว่าเงินสดย่อยทำไมธุรกิจจะต้องมานั่งแยกว่าอันไหนเป็นกระแสรายวันอันไหนเป็นเงินสดย่อย ธุรกิจทั่วไปเวลาเก็บเงินไว้ในบริษัทมากๆไม่ได้นำเอาไปฝากแบงค์ไม่ได้นำเอาไปทำอะไรเลยเนี่ยก็ย่อมเกิดให้เกิดผลเสียแก่ธุรกิจหนึ่งทำไมครับเงินสดเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจมากเลยบางทีอาจจะทำให้เกิดการคอร์รัปชันก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นทางธุรกิจเราจึงต้องแบ่งตัวคำศัพท์ว่าเฮ้ยเงินส่วนหนึ่งเนาะไปฝากแบงค์ไปฝากแบงค์ได้ดอกเบี้ยเห็นไหมถ้าเอาเงินสดมาเก็บไว้ในบริษัทเรามากๆเนี่ยเพราะเราจะโดนคอร์รัปชันได้โดนยักยอกได้การดูแลปัญหาลำบากมากเพราะฉะนั้น petty cash ก็คือเงินสดย่อยเงินสดย่อยก็คือเงินสดที่ เอาไปใช้จ่ายอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราไม่สามารถจ่ายได้โดยเช็คอย่างเช่น GM บอกว่าอยากกินโอเลี้ยงมากเลยป้าไปซื้อโอเลี้ยง2ถุงป้าเดินซื้อโอเลี้ยง2ถุงจ่ายเช็คเขารับเช็คไหมไม่มีทางที่จะรับ